สุพินศรีดาพันธ์
ครับ
เขาเรียกว่าแต่แม่หมวยแม่หมวย
ครับ อยู่บ้านอะไร
บ้านตะอุดใต้ เริ่มต้นช่วงปีก่อนนั่นติดโควิด
ครับ
ที่นี่เห็นเขาปลูกหลาย
อ่า
ว่าพอได้เห็นเขาได้ก็เลย เอามาลองปลูกเบิงซื้อมาจากเพื่อนร้อยหนึ่ง
อืมอืมอืม
ที่นี่ก็มาปลูกได้สองแปลง
สองแปลง
ปลูกสองแปลงก็ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ก็เห็นเงินหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็พอได้ใช้
อ๋อได้ได้เงินหมื่นเลยเหรอครับ
ที่นี่ ได้ซื้อซื้อมาร้อยหนึ่งก็ยังแปลกอยู่
เอ้า ขึ้น อ่า
ร้อยหนึ่งเขาให้มาประมาณเจ็ดโลตอนนั้น
หนึ่งขยายเป็นเงินหมื่นเนี่ยนะพูดคือ
ก็
อ่ะ
ก็ประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นนี่แหละ
โอ้
ที่นี่ก็พอดีน้ำท่วมก็เอาขึ้นมาข้างบนวางปีที่แล้วขึ้นมาข้างบนก็ก็ได้พอได้ใช้อยู่อีกสามสี่หมื่นอยู่
โอ้
ที่นี่ก็เอาลงไปข้างล่างอีกก็ได้ก็เห็นเรื่อยๆ
ครับ
จะบ่ได้ใช้พื้นที่เยอะ
ครับ
ไปข้างล่างก็ประมาณงานกว่าๆหนึ่งงานสองงาน
หนึ่งงาน หนึ่งงานสองงานแล้วเวลาล่ะครับระยะเวลาในการปลูกนานไหมกว่าเราจะได้เก็บเกี่ยว
เฮาก็ก็ทำคืออันคือนาแหละคือเฮาทำนาดำนาแหละ
อ๋อ ครับ
แต่อันนี้มันเป็นนาผักกะแยงเฮาก็ดำคือกันแหละถ้าว่าบ่เอารถไถใส่รถไถไถก็เฮาก็ขุดเอาแล้วเฮาก็เฮ็ดเป็นคันนา
ครับ
กั้นน้ำ
โอ้
แต่ว่าถ้าบ่มีน้ำมันต้องอาศัยน้ำ
อ๋อต้องต้องอาศัยน้ำตลอด
อาศัยน้ำ จ้ะ
อืม
โรคมันก็สิเป็นพวกเวลาดินมันเป็นเชื้อราหรือหยังนี่แหละ
อ๋อเป็นเชื้อรา
มันก็สิยุบเฮาก็ย้ายแปลงใหม่ถ้าเฮามีพื้นที่เฮาก็ย้ายหม้องใหม่
ครับอ๋อแต่ว่าต้องพักแปลงไหม
แปลงก็พักอยู่แต่ว่าอัน
อย่างอย่างเช่นอันนี้โตแล้วใช่ไหมครับ
โตแล้ว
โตแล้วปุ๊บเอ่อแล้วเราเก็บหมดแล้วเราสามารถปลูกอีกเลยได้ไหม
ปลูกอีก
ได้เลยไหม
ดำอีกก็ได้
ได้เลย
จ้ะ
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องพักบอกมันไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ต้องแบบตากให้มันแห้งก่อนไหม
บางบางแปลงก็ตากให้มันแห้งขุดตากดิน
ครับ
แล้วเราค่อยไปดำใหม่
อ๋อ
แต่ว่าแปลงใหม่ๆเราถอนออกข้างนึงเราก็สามารถดำได้ต่ออีก
อ๋อ
เพราะว่ามันดินมันบ่ทันเก่านะ
อืม
มันบ่ทันเป็นเชื้อรา
ครับแล้วอ่า ตลาดเราเหรอครับเอาไปส่งที่ไหน
ตลาดมีตลาด ขุนหาญขุขันธ์เขามารับ ก็ แล้วแต่ตลาดเพิ่นให้
เสรีไหม อ๋อแล้วแต่ให้แล้วแต่แล้วแต่ช่วงใช่ไหมมีขึ้นมีลง
จ้ะ มีขึ้นมีลง
อ๋อ
ช่วงบางทีก็ มี ถึงแปดสิบบาทแต่ว่าก็
โอ้
ช่วงเฮ็ดบ่ได้ก็มี
อ๋อเพราะว่า ปลูกไม่ได้ราคาก็สูง
จ้ะ
อ๋อครับ ราคาพอที่อยู่ได้ ราคาได้
และ ราคา
ที่
ปกติก็ยี่สิบสามสิบ
อ๋อประมาณนี้ต่อกิโลใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
อืม ไม่ได้
เคยส่งไปสตึกปีกายมัน
ตาย
ลวก เพราะว่าเขา เขาส่งแบบบ่ได้ใส่อันแบบเย็นนะ
อ๋อ
ให้มันก็ลวก
ลวกปลูกไม่ปลูกไม่รอด
จ้ะ จ้ะ สิมีแต่พื้นที่กันนี่แหละเขาเอา
อืม
เพราะซั่นก็
อ๋อ
แล่นรถมาเอา
อ๋อต้องวิ่งมา
ถ้าว่าทางไปรษณีย์คือสิบ่รอด
ไม่รอด
ถ้าว่าเฮาขยายไว้จั่งซี้ก็ บางทีเฮาก็ถอนติดต่อกันเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งอะ เดือนหนึ่งจั่งซี้ก็มื้อละพันพันกว่า บาท
อ๋อนี่ผม
ห้าห้าสิบโลก็ได้แล้วพันกว่า
อ๋อ
ถ้าโลละสามสิบก็พันกว่าละ
โอ้
แต่ว่าก็ทำได้อยู่
แล้ว แล้วเอ่อหนึ่งพันเนี้ย มันเยอะขนาดไหนหนึ่งพันบาท
ไม่ถึงแปลงนี้ก็แปลงนี้ก็ได้ประมาณสี่ห้าพันถอนยังไม่หมด
แปลงนั้นนะครับ
จ้ะแปลงหนึ่งแปลงหนึ่ง
โอ้
มันก็จะได้อยู่ประมาณ แต่ว่าเขาได้ สองร้อยโลแม่นบ่
ครับสองร้อยโล
ถ้าสองร้อยโลก็ ประมาณสี่พันสี่พันกว่าห้าพันแล้วแต่แปลงเล็กแปลงใหญ่
อืม อ่าแล้วแปลงอย่างนั้นอ่ะพาพาชมเลยก็ได้ครับ พาชมหน่อย แปลงอ่ะ แปลงขนาดนี้ เก็บกี่วันหมดครับ
แล้วแต่เก็บ หลายอันแล้วแต่เก็บหลายเก็บน้อยนะ
ครับ
เพราะว่า คือแปลงนี่มันก็มันหนามันก็ได้หลายอยู่
อ๋อแปลงนี้
จ้ะ
เก็บหลายวันไหม ประมาณ
ประมาณสี่ห้าวัน
สี่ห้าวันสี่ห้าวันอ๋อ
แปลง สี่ห้าวันแต่ถ้า
เพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าได้ประมาณสี่ห้าพัน
สี่ห้าพัน
เอาเฉลี่ยวันละพันประมาณ
เหลือวันละพัน
โอ้
ก็ถ้าติดขึ้นอย่างสี่ก็ บางทีก็เอาปุ๋ยยูเรียมาแบบ
อ๋อใส่ปุ๋ยบ้าง
ใส่เล็กๆน้อยๆยูเรียใส่เล็กๆน้อยๆ
เปลืองเออประหยัดไหมเปลืองปุ๋ยไหม
บ่เปลืองเปลืองแต่น้ำ
อืม เปลืองแต่น้ำ
แต่ว่าถ้าช่วงฝนอย่างสี่ก็มีแต่ฝนแหละซอย
อ๋อครับ
ปกติสิดึงน้ำขึ้นจากสระมาใส่
อ๋อกี่วันแล้วครับแปลงนี้
แป้งนี่ก็สิประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
แต่แต่บ่ได้เร่ง
ไม่ได้เร่งก็คือปล่อยธรรมชาติ
ตัวนี้ก็สิบกว่าวัน
อันนี้สิบกว่าวันเนี่ยแปลง
จ้ะถ้าเร่งก็สิบห้าวันถึงยี่สิบวันก็ถอนได้แล้ว
โอ้
จ้ะ
สิบวันถึงสิบห้าวันก็ถอนโอ้ยปกติอายุอายุของอ่า อ่าเรียกว่าผักผักขะแยง
ถ้านานไปยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบกว่าวันไปมันก็สิได้ยาวแล้วก็ได้น้ำหนักหลายนะ
อ๋อ
มันก็เพิ่มไปตาม
อ๋ออ๋ออ๋อถ้ามันถ้ามันอยู่นานมันใหญ่มันก็จะได้น้ำหนักขึ้น
ได้น้ำหนัก
ได้น้ำหนักเราก็ได้เข้าใจละ
แล้วมันก็
คือที่จริงมันก็
หนา
ที่จริงตรงนี้ก็ก็เก็บขายได้เลย
ตรงนี้ก็เก็บได้ตรงนั้นก็เก็บได้แต่ว่า
แต่ว่า
เอาสิไลเป็นแป้งหนาไปก่อน
อ๋อ
ถอน คือแป้งนั้นดำก่อนก็ถอนก่อนแป้งนั้นก็ถอนไหลกันไปก็มาแป้งนี่
ครับโทษ
ก็สิไล่มาแป้งนี่
โทษครับเดี๋ยวผมมาทางนี้
ไล่กันมาเรื่อยๆนะ
อ๋อ อ๋อทางทางนู้นงอกไหม
เราพอได้รับลูกค้าหลายนะ
อ๋อ
คือเขาโทรเข้ามาว่า ขอยี่สิบสามสิบเขาก็แบ่งให้เขาพอแต่ สิบโลสิบห้าโลเพราะผู้นี้ก็สิบโลให้ได้กันทุกคนนะ
ครับ
เพราะว่า กำลังสิเฮ็ดบ่มีนะถ้าสิจ้างเขามาอีกอะ
ใช่ไหม อ่าเป็นค่าใช้จ่าย
มันก็ สิเป็นค่าใช้จ่ายไปอีกเขาก็
ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่า มันบ่ได้เร่งคือพวก แตงกวามะเขือหรืออหย่างอย่างอื่นที่มันเสียนี่
ครับ
ยิ่งไว้ยาวเขาก็ได้น้ำหนักไปเรื่อย
อ๋อเราไม่
ได้หลายไปเรื่อย
ครับไม่ต้องรีบ
จ้ะไปเรื่อยๆนะ
อืม อันนี้อันนี้หนึ่งงานไหมทั้งหมดนี้
งานกว่าบ่
งานกว่าก็แต่มองมองผมว่ามองไม่เยอะนะ
จ้ะมันบ่เยอะพื้นที่ที่ ใส่มันบ่ค่อยเยอะ
ไม่เหนื่อยเนาะ
จ้ะ
แค่นี้ดูแลดูแลกี่คนคนเดียวบ่
ก็ พอบ้านเพื่อนน้ำแต่ว่าเฮาไหวมันก็หนาไปอีก
สองคน
มันสิแตกไปเรื่อยๆ
อ๋อ นะ
หนาไป
อ๋อมันยิ่งจะแตกยิ่งจะหนา
เออ
แล้วแล้วมันหนามากๆนี่
ยิ่งแตกยิ่งหนา
มันจะเป็นเชื้อราไหม
บ่เป็น
ดูหูสวยมากครับ
โอเคสิ
สวยมากครับ
นี่คือแป้งใหม่ แป้งแรกเลย
แปลงใหม่หมายถึง
มัน เพิ่งดำครั้งแรก
ครั้งแรกเพิ่งลงครั้งแรก
จ้ะ แต่มันมันสิสิชอบดินทรายนะ พักนี้มันชอบดินทราย
อืม
ปลูกก็ไม่ได้ยากเลย
ครับวิธีปลูก
คือ สมมติว่าเราทำแป้งได้แล้วนี่แหละเราถอนออกจังสิ ถอนออกสิก็
ครับ
แต่ว่าตัวใดมันยาว คือมันยาวแบบนี้เนาะ ถ้ามันยาวแบบนี้เราก็เด็ดหนึ่งเด็ดสองเด็ดสาม ได้สาม
แล้วแล้วแล้วเอาไปปักยังไงครับเอาเอาตัวนี้ไปปัก
ถ้าว่ามัน ถ้าถ้า ตรงที่เราถอนออกเลยเราก็จะปักลง
เอาแล้วมันไม่ต้องมีรากเลยครับ
คือถอน มีมันก็มีนี่
ไหนอ๋อมีถ้าถ้าไม่มีรากจะงอกจะงอกไหมครับ
งอกเหมือนกัน
อ๋อ
งอกเหมือนกันเขาก็ดำอย่างสิ แต่ว่าดำทีๆเนี่ยมันอันนั้นมันผิด ก็เหมือนทำนาแหละ
อืม ดำทีทีหน่อย
จ้ะ
อืม
ก็นี่เอาเอาจังสิแหละ ไปดำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย น่ารักมาก สวย
ใส่สองต้นสามต้นแล้วแต่เราสิใส่
อ๋อ
ก็ดำถอนแล้วก็ดำ
ดำไปแล้วอ๋อหมายถึงว่าเวลาเราถอนเราก็ดำเพาะไปไปตามเลย
เอาออก จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
เพราะว่ามัน อัน ถ้าเราบ่มีเวลาเราก็ต้องถอนหมดจังซี่
อ่าถอนอย่างนี้
ก็ถ้าดำเทื่อเดียว
อ่าถอนอย่างนี้
เทื่อเนี้ยก็ปล่อยน้ำออก ถอนหมดเลย นี่เด้อพวกนี้ถอนออกหมดแล้วได้นี่ขึ้นไหม
อันนี้ อันนี้ถอนแล้วขึ้น
นี่ถอนไปแล้ว นี่ มันมันสิต้นใหญ่ไดพวกพวกเขาถอนออกนี่ถอนมันเป็นใหม่เลย บ่แม่นผัก
อ๋อ
ผักแรกเลยนี่ ผักตัวลูกมัน
ครับ
ตัวลูกมันที่เขา อันจงไว้นะ
ก็ ง่ายๆก็คือถอนอ่าจะงอกมาแล้วใหม่แล้วก็จะเป็นต้นใหม่ต้นมันจะใหญ่กว่า
จ้ะ นี่นี่นี่แม่นหมด
ครับ
ตัวนี้ถอนแบบมือนั่นเล่งนะ แต่นี่ตัวนี้
อ๋อ
ที่ย้อนไว้ นี่ต้นใหญ่ ตัวที่ย้อนไว้
อันนี้คืออะไรนะครับหมายถึง
งาม ตัวตัวที่เฮาอัน นั่นนะ คือว่า เฮาถอนจงไว้นะ ถอนครั้งแรกถอนไปแล้วได้นี่ แป้งนี่นะถอนถอนไปแล้วนี่ตัวที่ที่เฮาจงไว้นี่ ต้นมันสิใหญ่
อ๋อ
คือเฮาถอนแบบนี้นะ ถอนเอาแบบนี้ออก ตัวนี้ก็จงไว้ วันนี้มันก็สิใหญ่
อืม
นี่แหละตัวเหลือจากจากถอนครั้งแรกเลย
ครับต้นที่เหลือจากการถอนครั้งแรก
นี่มันเป็นตัวสอง นี่แหละ
อืมนี่ต้นที่เหลือจากการถอนครั้งแรก
อืมคือ คือถอนหมดหมดนะ
ครับถอนไม่หมด
เออนั่นตัวถอนหมดดำใหม่
อ๋อถอนหมดดำใหม่
ตัวนี้เอาออกไปจนหลายแล้วไดอยู่ห่างแห้งไดแต่มันขึ้นมาเต็มหมดแหละ
ครับ อ๋อ
แต่มัน มันจะดีกว่าเราถอนหมดอยู่
โอเค
แต่เราบ่เร่งนะ
อ่ะ
ปีที่ผ่านมาแป้งข้างล่างนั่น คือแป้งใหญ่แป้งหนึ่ง วันนี้ปลูกลง ปลูกลงแล้วติด ติดแล้ว เอาออกบ่หมดนะ
ครับ
เลือกเอาออกเอาออก แป๊บเดียวขึ้นมาเต็ม ก็ไปเลือกเอาอีกก็แป๊บเดียวขึ้นมาเต็ม คือนี่เขา แบบว่า เขาบ่เร่งนะ
ครับ
ออเดอร์เข้ามาบ่หลายเขาก็เฮ็ด ถอนไปเรื่อยๆ
เรื่อย
แล้วจงไว้
ๆอืม
ถอนใหม่หมดนะ
อืม
สิดีกว่า
ครับ
แล้วก็เฮาบ่ต้องไปดำใหม่
อ๋อ ไม่ต้องไปดำใหม่
กว่าสิติดขึ้นมา
อืม
แต่ว่าถ้าคือดินเฮาว่างเปล่าแหลกๆแหลกๆเฮาก็ ดำไว้ก่อนแหละ
ดำไว้ก่อน
บัดนี้ติดแล้วก็ ถอนไปเรื่อยๆก็ได้ทั้งปีคือกัน
อืมได้ทั้งปีได้ตลอด
แต่แต่ว่าบ่ต้องเฮ็ดให้มันหนาแฮง ถ้าหนาแล้วมันเข้ายาก
อ๋อครับ โอเคส
คือ
สรุป สรุปนิดนึงว่า กี่วันถึงได้เก็บเกี่ยว อ่ะประมาณ
ประมาณ ถ้าบ่เร่งก็ สิบห้าถึงยี่สิบวัน
สิบห้าถึงยี่สิบวันก็เริ่มได้เก็บเกี่ยวแล้ว
จ้ะ
ครับ
ถ้าสิไว้นานกว่านั้นก็คือมันก็ได้น้ำหนักไปเรื่อยอีก
อ๋อเก็บไว้นานกว่านี้ก็ได้น้ำหนักนะครับ
จ้ะ
โอเค
แต่ก็อยากได้เงินใช้เนาะก็ต้องถอนไปเรื่อย
<laughs> ถ้าออเดอร์มาแล้วก็รีบแล้วก็ต้องถอนอ่าจะจะ
ออเดอร์มา จ้ะ
เอ่อจะยังไม่ได้ขนาดประมาณสิบห้าวันก็เริ่มเริ่มเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว
เก็บเกี่ยวได้
ครับ ก็คือน้ำต้องมี
น้ำ
ต้องมีก็คือไม่ให้ไม่ให้แห้งไหมครับ ให้แห้งไหมหรือว่าต้องมีน้ำตลอด
ถ้า ถ้าถ้าว่า มีหากแบบนี้แล้วเอาออกได้ ออกได้ให้แห้งได้
แห้งได้
จ้ะคือแบบนี้แบบนี้เขามีหากของเขาเลย แต่ว่าคือดำใหม่เฮาบ่อยาก
อ๋อ
อัน ให้หญ้ามันเกิดน่ะ
ครับ
ถ้าคือมีน้ำค้างน้ำไว้หญ้ามันจะบ่เกิดเลย
ครับ
ผักมันก็สิขึ้นของมัน
ครับ
มันสิบ่มีหญ้า
ครับอ๋อ
ถ้าคือปล่อยน้ำแห้งปุ๊บช่องว่างนั่นหญ้าขึ้นเต็ม
ยาขึ้นอืมก็คือ
ถ้าว่าคือมันเต็มจังซี่แล้วเฮาสิปล่อยปล่อยไป
ปล่อยได้
มันบ่มีปัญญาขึ้นดอกหญ้า
ครับ ก็คือเลี้ยงน้ำ
จ้ะ
เลี้ยงน้ำไว้
คือบางช่วงปีใหม่บ่มีน้ำยาวแล้วแบบนี้ก็
ก็ไม่เป็นไร
หนาเต็มแล้วก็ปล่อยไป
ครับ
นั่งลูกหลานมาแล่นเล่นตีลังกาเล่นในคอกก็ได้
ไม่ตาย
บ่เป็นหยัง
ครับ
บ่มีน้ำเด้มันมันใหญ่แหละ
อ๋อ ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอเค